เมื่อช่วงเช้าวันนี้ที่ผ่านมาค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยนายปิฎกสุขสวัสดิ์คู่สมรส เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตราธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรี โดยมีคณะองคมนตรีและคู่สมรส ประธานศาลฎีกา ประธานวุฒิสภา ผู้แทนประธานรัฐสภา ประธานศาลปกครองสูงสุด ประธานองค์กรตามรัฐธรรมนูญ รองนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรี และเลขาธิการนายกรัฐมนตรี หน่วยงานราชการในพระองค์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และผู้บัญชาการเหล่าทัพ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ ระดับปลัดกระทรวง และผู้แทนองค์กรภาคีเครือข่ายภาคเอกชนเข้าร่วม